ยกมือไหว้ซาครับเปิ่นฝูงพี่น้องชาวไทยชาวโลกคู่คู่คนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับที่ติสท์บ้านสวนขณะนี้กำลังรับชมผมอยู่ในช่องคนสร้างสรรค์งานทำมือนะครับวันหนึ่งที่ผมจะมาถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับสอนทำงานฝีมือเกี่ยวกับเครื่องหนังนะครับเมื่อวันก่อนผมได้หนังมาผืนหนึ่งนะครับเป็นหนังชามัวผืนใหญ่นะครับสามารถผมได้เลยละหนาประมาณมิลสี่นะครับมิลสองผมว่ามิลสี่ถึงมิลห้าด้วยซ้ำแต่ว่าหนังชามัวพวกเนี้ยอ่ามันเป็นหนังชามัวแบบอัดลายนะลายมันก็จะประมาณนี้นะ แต่วันนี้ผมจะไม่สอนทำกระเป๋านะครับแต่วันนี้ผมจะทำเป็นเสื้อเป็นเสื้อแขนสั้นนี่แหละครับเพราะว่าผมอยากได้เสื้อแขนสั้นสักตัวหนึ่งเอาไว้ออกทริปเวลาขี่มอเตอร์ไซค์นะเท่ๆสักตัวนะให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกวันนี้ผมใช้เสื้อหนังในการขี่มอเตอร์ไซค์สัก สามสี่ ตัวนะหนึ่งในนั้นคือเสื้อหนังชามัวนะเสื้อตัวนี้คือผมใช้ประจำนะครับโดยเฉพาะหนังชามัวหรือหนังที่มันไม่ได้เคลือบผิวพวกนี้นะครับข้อดีของมันคือมันใส่แล้วมันสบายตัวกว่าเสื้อหนังที่ทำการเคลือบผิวมาแล้วนะเสื้อหนังพวกเนี้ยที่เป็นหนังชามัวและหนังที่ไม่ได้เคลือบผิวพวกเนี้ย มันเหมาะกับบรรยากาศแบบบ้านเรานะใส่แล้วไม่ร้อนมากแต่ข้อเสียของหนังชามัวพวกเนี้ยเวลาใช้ไปนานๆแล้วมันก็จะนี่ครับเนื่องจากว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้เคลือบนะก็จะเกิดพวกริ้วรอยพวกตะคงตะไคร่พวกเนี้ยหรือเหงื่อเราเข้าไปจับไปเกาะนะครับเนี่ยเหงื่อเราจะเข้าไปจับไปเกาะตามพวกเนี้ย และนี่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของหนังชามัวนะนี่คือเสื้อต้นแบบของผมนะครับผมอยากจะได้เสื้อ อ่า เป็นเสื้อแขนสั้นสไตล์ญี่ปุ่นนะคอวีเสื้อตัวนี้ผมตัดใส่ตั้งแต่สมัยผมอยู่ปีสามนะครับผมใช้มาหลายสิบปีแล้วล่ะเวลาผ่านไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับผมก็เลยจะเอาเสื้อตัวนี้มาทำเป็นต้นแบบเพื่อที่จะสร้างเสื้อหนังที่มีความทนทานขึ้นเอาไว้ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนหน้าร้อนของเมืองไทยคลิปนี้จะแบ่งออกเป็นสอง part เหมือนเดิมนะครับ part แรกคือการทำ pattern นะครับอุปกรณ์ก็จะมีฮะ มีหนัง และเครื่องมือตัดเย็บงานเนี้ยจะใช้จักรเป็นหลักนะครับสองคือนะฮะกระดาษทำแบบ part แรกของคลิปนี้จะหนักไปทางการทำ pattern นะครับเพราะว่าผมจะทำ pattern ของเสื้อตัวเนี้ย ให้เป็น pattern ในการเย็บจักรซึ่งว่ามันจะมีความแตกต่างจาก pattern ของการเย็บมือครับและวันนี้ผมจะทำ pattern โดยที่ไม่ระเบิดเสื้อตัวเองทิ้งนะอันดับแรกเราต้องมีนี่ครับคือกระดาษเอาไว้ทำแบบผมเลือกใช้กระดาษเทาแข็งนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ทรงคงตัวดีแล้วก็มีเสื้อที่เราต้องการนะครับอันดับแรกคือการวางเสื้อที่เป็นต้นแบบเพื่อจะคัดลอกแบบแบบหยาบๆก่อนนะ วางเสื้อที่เราต้องการเป็นต้นแบบครับเอามาวางพึงให้ รูปทรงมันเป็นไปตามเสื้อที่มันเป็นนะ แล้วก็ใช้ปากกาครับ ปากกาเคมีขีดหาระยะเสื้อแบบคร่าวๆ โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการดราฟแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ปากกาอยู่สองสีนะ ใช้ปากกาเคมีสีน้ำเงินนะครับ หากว่าเห็นนะ เพื่อเก็บโครงสร้างของเสื้อโดยรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนว่าปากกาสีดำเนี่ย ผมจะใช้เป็นจุดไข่ปลานะ สาเหตุที่ต้องใช้ปากกาสองสีนี่คือ จุดไข่ปลาคือจุดที่จะต้องใช้กรรไกรตัดเพื่อแยกออกมาเป็น pattern นะครับ ส่วนสีน้ำเงินน่ะเอามาดูเพื่อเก็บรูปร่างและโครงสร้างมัน ส่วนไหนที่เราต้องเพิ่มเติมหรือลดลงอ่ะ เวลาที่เราทำงานเครื่องหนังประเภทเสื้อผ้าพวกเนี้ย หรือเวลาที่เราทำ pattern เสื้อผ้าพวกเนี้ย ให้ใช้เส้นอยู่สองลักษณะนะครับ คือเส้นทึบกับเส้นประ เพราะว่าเส้นประเวลาเราทำ pattern เนี่ยมันหมายถึงเส้นที่เราจะต้องตัดในการทำ pattern เพราะว่าพวกเนี้ยมันคือ pattern โดยรวม pattern โดยรวมคือต้องแตกมาเป็น pattern ย่อยอีกทีหนึ่งสำหรับแต่ละส่วนอย่างเช่นส่วนแขนส่วนตัวตัวฟักซ้ายตัวฟักขวาหน้าหลังพวกเนี้ยเราจะต้องแตกอีกทีหนึ่งแต่การแตกจะต้องแตกเป็นชั้นเป็นชั้น แต่ตอนเนี้ย pattern ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ พอเราได้ pattern ออกมาลักษณะนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้เป็น pattern เต็มทั้งหมดนะ เพราะว่าเทคนิคส่วนใหญ่ด้านซ้ายจะเท่ากับด้านขวาอยู่เสมอ ผมจะใช้วิธีการพับแล้วตัดมันจะได้ pattern ที่มีความเท่ากันทั้งสองด้านนะ ตอนนี้ผมได้ pattern แบบโดยรวมของเสื้อตัวนี้มาแล้วนะครับ จะใหญ่กว่าความเป็นจริงหน่อยนะครับ ผมเพื่อเอาไว้สำหรับตีฝีจักไว้เรียบร้อยแล้วแหละ มันถึงออกมาใหญ่กว่าความเป็นจริงสักหน่อยนึงจากนี้ไปผมก็จะเข้าสู่กระบวนการการเก็บละเอียดนะครับ อย่างเช่นว่าทำฟากขวาให้เหมือนฟากซ้ายนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงเนี่ยครับ ตรงรอยตรงแขนนี่นะ ตรงข้อต่อระหว่างตัวแขนกับตัวเสื้อ ผมจะใช้เทคนิคนี้นะฮะ แทงนำหาระยะ เพื่อที่จะตั้งระยะระหว่างแขนซ้ายกับแขนขวาให้มันเท่ากันนะ ตอนนี้ผมได้แบบคร่าวๆของตัวเสื้อแล้วครับ แล้วเป็นแบบคร่าวๆที่พร้อมจะเป็นแบบชำแหละแล้วนะ เพราะว่าผมก็จะระเบิดแบบมาจากแบบคร่าวๆนะครับ ให้เป็นแบบละเอียดอีกทีนะครับ นี่คือแบบส่วนตัวของด้านหน้านะครับ และคือด้านหลังนะ ด้านหลังผมใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม ต่อจากนี้ไปผมก็จะทำการเริ่มชำแหละออกเป็นออกเป็นทีละส่วนนะครับ อันดับแรกที่ผมจะทำคือทำส่วนของด้านหลังก่อน ในการทำส่วนของด้านหลังเพราะว่าด้านหลังเป็นชิ้นงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ผมจึงต้องเอาแขนมาออกก่อนนะครับ ของทั้งสองข้างนะ อ่า ตอนนี้ก็ได้ pattern ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา pattern เนี้ยไปทาบกับกระดาษอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เก็บไอ้ตัวนี้ไว้เพื่อจะเป็นไปแตก pattern ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ผมได้แบบแบบคร่าวๆของเสื้อแขนสั้นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วนะ มันจะมันจะประกอบออกเป็นหนึ่งส่วนด้านหลังแผ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวหน้าฝั่งใหญ่นะครับ ผมให้ชื่อว่าแผ่นหน้าหน้าซ้ายแล้วกัน แผ่นเล็กกว่าก็จะเป็นหน้าขวานะ อันนี้ก็จะเป็นหลัง ส่วนตัวแขนมันอ่ะมันเป็นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะพลิกออกมาด้านไหนนะ อ่าด้านขาวนี่ผมให้เป็นด้านขวาแล้วกันนะด้านหนึ่งผมให้มันเป็นด้านซ้าย นี่คือเวลาเราทำงานพวกงานเสื้อผ้า เรามักจะต้องแตกแบบมาเป็นแบบคร่าวๆอย่างนี้ก่อนครับ นี่คือเฉพาะแบบโครงสร้างมันนะว่าโครงสร้างมันจะประกอบด้วย pattern ประมาณนี้ ส่วนว่าส่วนรายละเอียดอย่างเช่น ตัวซับในปกคอที่ยื่นออกมา แล้วก็ตัวสาบเสื้อพวกเนี้ย อันเนี้ยเราจะต้องไปทำแบบย่อยอีกต่างหากหากซึ่งพวกเนี้ยมันไม่ยากนะหากว่าเราได้โครงสร้างหลักมาแล้ว การจะตัดผ้าหรือตัดหนังเพื่อซับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยพวกเนี้ยจะไม่เป็นปัญหาแล้วพวกเนี้ยมันทำง่ายๆ ขอให้เราได้โครงสร้างใหญ่ๆพวกนี้มาก่อน เพราะว่าโครงสร้างพวกเนี้ยเราจะเอาไปตัดหนัง ถ้าเกิดใครที่ไม่มีหนังชิ้นใหญ่นะครับ ไม่มีหนังพื้น เออผมแนะนำให้ซอยโครงสร้างนะครับ โครงสร้างที่ซอยง่ายสุดคือโครงสร้างส่วนของด้านหลังนะสองส่วนหรือสามส่วนก็ได้นะครับ หรือไม่งั้นก็สี่ส่วนเต็มที่แล้วล่ะ เพราะส่วนของด้านหลังจะเป็นส่วนที่สิ้นเปลืองที่สุดนะ คลิปวันนี้ sample เพียงแค่ ทำโครงสร้างทำ pattern สำหรับการตัดแบบเย็บด้วยจักรเย็บผ้าเท่านั้นนะ คลิปหน้าก็จะเป็นพวกงานลงมือตัดหนังประกอบชิ้นงาน มาดูกันครับว่าคลิปหน้าหน้าตาของเสื้อผม จะออกมาเป็นยังไง คลิปนี้ลาก่อนครับ ไว้ซาลาแล้วครับพี่น้องครับ